YouTube ไม่ยอมรับอยู่ช่วงนี้ นะ เพราะฉะนั้น take หนึ่งนี่มันอาจจะมีถึงสองสาม take นะครับผม ในหนึ่งม้วนนี่จะดูสักสองสาม take นะเพื่อต่อเนื่องนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดมันจะง่ายหน่อย ตอนนี้ วงจรปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ
เราไปเราไม่ฟังของพี่แอดคาราบาว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวมันไปหาแอดเอง วันนั้นฟังมารีหัวหน้าเสร็จก็เขาก็ไปหาแอดเขาไปไหนของเขา ต่อเนื่องตลอดเพื่อชีวิต
อันนี้มีแต่ฮาริโฮน่าที่ผมเลือก
เออ
แม้ชีวิตเคยผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
เดี๋ยวมา
วันที่ผ่านมาไร้จุดหมา
ไม่เสียได้ไงถ้าไดโอด ไดโอดบิดมันช็อต
ย
มันก็จ่าย มันก็จ่ายไฟ เอ ซี ไม่ได้เต็มๆมันจะไปทนไหวเหรอ ทรานซิสเตอร์สามขา เจอไฟ เอ ซี สองร้อยยี่
ยกชุดไปเลย
ถ้ามันทนไฟ เอ ซี สองร้อยยี่ได้ก็แสดงว่า ไอ้ทรานซิสเตอร์นั่นน่ะสุดยอด
แต่ว่าทรานซิสเตอร์ยังอยู่ใช่ไหม
ทรานซิสเตอร์ไหน
เนี่ยตัวเนี้ยภาคจ่าย
จ่ายไปแล้ว
เสียไปด้วยเหรอ
ไม่เสียได้ไงก็โดนซี โดนไอ้ไดโอดรั่วเงี้ย
โอ้ย อย่างนี้วันนี้ก็ไม่จบเลย
ไม่จบแต่จะจบเฉพาะตรง ไฟสามร้อยนี่แหละ
จบไปสามร้อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้อีกตัว
หามาตัวก่อน
เอาให้จบเลย
ลองหามาตัว
เพราะเราถ่ายทอดผ่าน YouTube อยู่ตอนนี้
เออยังอยู่ฮะ
อยู่ป่ะโอ้ย
ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กก็ทนนะใช้ได้
มันลีกหรือเปล่า
ไม่ leak ด้วย ดีทน ไม่ธรรมดาดูเบอร์ก่อน เออเบอร์ยอดฮิต เบอร์ยอดฮิตยังทนอยู่ฮอที่ซื้อมา ที่ไม่มีแดมมีเปล่าล่ะ
อ่านี่ไปพี่แอดบ้างนะครับ ทะเลใจครับ
พอ
อ๋อที่ซื้อมาที่ไม่มีแดมมีไหม
ทะเลใจ
พอนี่ไง
ก็นั่นแหละที่ไม่มีแดมมันก็เอามาตัว
พอขยายได้เปล่า
ไม่ใช่
ได้เปล่า
ไม่ได้ขยายต้องเป็นเป็นฮอ
เนี่ยลองดูดิไม่น่าจะมีแดม
ถ้าไม่มีแดมมาได้เลย
ไอ้นี่มันพอเออเอาลองดู ลองวัดดูก่อน
เหมือนอาจารย์เจนว่าเลย
โอ้ ช่างนบ
ฮะ
รุ่นนี้พี่แอดยังหนุ่มๆอยู่เลย
เออ
ฮอกับภาคจ่ายไฟ ของจีนก็เดียวกันนั่นแหละ
ใช่
ก็คือฮอไม่มีแดมมาเลยมันจะไทยจีน
ใช่ เพราะผมซื้อทรานซิสเตอร์ผมก็ดูแค่มี damp กับไม่มี damp แล้วก็ดูแอม ไม่ได้ดูเบอร์ ดูมี damp กับไม่มี damp
เป็นวิชาที่ดีต่อกัน
แล้วก็แอม
ว่า สายไฟมันยี่ห้ออะไร
<laughs>
เดี๋ยวต้องมาคุยเรื่องยี่ห้อเลย
ใช่ นั่นแหละก็ ไอ้แถมลูกน้องผมช่างผมจะมาบอกเบอร์ส้นตีนเลยไม่เกี่ยว
เหมือนชีวิตพัดผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา
เป็นช่างมึงจะมาถามเบอร์
ตัวเล่นของเราใจของใคร
มึงดูไฟเข้าไฟออกพอแล้วส่วนไอ้ฮอกับภาคจ่ายก็ดูแค่นั้นน่ะ
มีชีวิต สู่คืนวันอันโหดร้าย
มี damp ไม่มี damp แล้วก็ดูแอม
คืนนี้ตัวกับใจไม่ตรงกัน
ถ้าพูดถึงไอ้ไอ้พวกทรานซิสเตอร์นะ
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้
เอาแค่นี้พอ ไหนไอ้แถม โอ้โห ยี่ห้ออะไร มันดูทำเหี้ยอะไรยี่ห้อไม่เกี่ยวกับกูยี่ห้อไม่ต้องคุยกู
ตามกลางแสงสี
แล้วคุยยี่ห้อกูคุยไม่ได้
สีวิไล อาจหลงทางไปในยามเย็
ต้องดูว่าไฟเข้าไฟออกอย่างนี้คุยได้ มี damp ไม่มี
น
damp กี่แอมไม่กี่แอมเอออย่างนี้คุยได้
คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน
โอ้ยมันเบอร์นี้นะเบอร์นี้ต้องเบอร์นี้นะ
คืนและวันฝันไกล
เออมึงเอาไปสอบได้เอากระดาษคำตอบมึงตอบถูก
ไกลลิบโล ดังนกน้อยบิวล่องลอยและลม
แต่ถ้าทำงานเอาเงินนี่ ไม่ต้องดูเบอร์ ดูวงจรอย่างเดียว
แต่แล้วอับโชคตกลง
ใช่ป่ะมันมันต้องอย่างนี้ไงไอ้แถมมาเถียงไม่ขึ้นไง มึงเอาอะไรมาเถียงไอ้เหี้ยนี่มันนกเครียดเครียด เถียงไม่ได้อย่าเถียง เออผลผลสุดท้ายมันเลยต้องเอาตัวนั้นไปใส่เห็นไหม
เออ
แล้วเถียงไม่ขึ้นไง เอ้นี่มันยี่ห้อซันโยนะไอ้นี่ซัมซุงนะไม่เกี่ยวกับกู ยี่ห้อไม่เกี่ยวกับกู
ก็ใส่ฮอ ก็ใส่ฮอโซนี่เข้าไปอ่ะเครื่องซัมซุงมันก็ไม่ปฏิเสธ
ก็ใช่
เอ้ยมันฮอโซนี่มันไม่ทำงานเลยว่ะมันก็ไม่ได้ว่า
มันอย่างนั้น <coughs>
เออมันก็แปลกอ่ะ
มันดูแค่มี damp กับไม่มี damp
มันก็ไม่ได้ถามหายี่ห้อ
แล้วก็ดูว่ากี่แอมป์แล้วมันไม่ถามด้วยว่าเบอร์อะไร
เออ
แล้วเราจะเจาะข้อมูลให้ละเอียดก็ดูว่าเป็น เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี แต่มันก็ไม่เกี่ยวกันอีก ใช่ป่ะเพราะเบอร์มันบังคับอยู่แล้ว
แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
ไม่ใช่ปัญหา
สแคตแผ่นเออสแคตปริ้นไว้
ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อปลั๊กพ่วงกันหน่อยนะครับเพื่อความต่อเนื่อง เพื่อความต่อเนื่องนะครับผม ตอนนี้ช่างภาพเราฟ้องว่าแบตเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่แบตเขาจะหมดไง
ครับกำลังต่อแบตให้อยู่ครับผม เอาตัวชาร์จแบตมาด้วย ตอนนี้ช่างภาพเราฟ้องว่าแบตเหลืออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้ช่างนพกำลัง เดินสายพ่วงแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนงานทางด้านโทรศัพท์มือถือจอแท็บเล็ตอะไรก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการถ่ายทอดออกทาง YouTube นะครับ เพราะช่างนพเครียดๆนะครับผม จะเป็นอย่างนี้ครับผม ทุกเรื่องนะครับผม กับช่างนพเครียดๆนี่ทุกเรื่องเลย นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น แท็บเล็ตของจีนแดงแท็บเล็ตของซัมซุงนะทุกยี่ห้อนะครับผม ในตระกูลแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊กคุยได้ครับผมกับช่างนพ ช่างนพเครียดๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องนิดนึงนะครับผม นะครับผม เนื่องจากแบตเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้ปากเข้าให้นะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้แบตเป็นยังไงครับมี การชาร์จแบตขึ้นมายังครับผม ตัวเล็กดูที่แบตชาร์จยัง เฮ้ยกดตรงไหน
ชันแล้วครับ
อ่าแบตชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผม
ใน ออกไปแล้วจับหน้าฝน
นะครับ
ใคร
อ่าเราปิดเบรกกันอีกหนึ่งเบรกนะครับ
เป็นคนสัญญา